วิธีการยิงแอดโฆษณาผ่านตัวจัดการโฆษณาในมือถือนะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เราเลือกไปที่ปุ่มเครื่องหมายบวกมุมขวาบนนะครับ สีเขียวๆนะครับ ใน iOS และ Android จะเหมือนกันนะครับ จากนั้นครับเลือกวัตถุประสงค์สำหรับการจะยิงแอดโฆษณาหลักๆนะครับ วันนี้โค้ชวีจะสอนเรื่องของการยิงการมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ ก็คืออันนี้เลยนะครับ แคมเปญแรกเลยนะครับ ในการยิงการมีส่วนร่วมของลูกค้าเนี่ยนะครับ มันจะมีด้วยกัน สอง แบบคือการเพิ่มจำนวนการมีส่วนร่วมกับโพสต์นะครับ เพิ่มในส่วนของยอดไลค์ยอดเมนต์ยอดแชร์นะครับ แต่จะไม่ได้เน้นเรื่องการส่งข้อความทาง Messenger ของลูกค้ามานะครับ อย่างที่ สอง คือการยิงแบบการมีส่วนร่วมนะครับ โดยการส่งข้อความคืออันล่างตรงนี้นะครับ คืออันล่างตรงนี้นะครับ เบื้องต้นต้องยิงทีละแคมเปญนะครับ ไปดูเรื่องของการมีส่วนร่วมกับโพสต์ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เพิ่มยอดไลค์ยอดเมนต์ยอดแชร์นะครับ เอาเพิ่มเพื่อให้โพสต์ของเรามีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ มียอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์เนี่ยมากๆนะครับ ก็จะเป็นความน่าเชื่อถือของแคมเปญของเรา เบื้องต้นตรงนี้นะครับโค้ชวีให้เลือกเอ่อในการเปลี่ยนชื่อแคมเปญก่อนนะครับอ่ะนะครับ ก็ตั้งค่าแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ตั้งชื่อเสร็จนะครับ ให้เรากดย้อนกลับหนึ่งทีนะครับ จะเห็นได้ว่าชื่อแคมเปญเปลี่ยนไปแล้วนะครับ จากนั้นงบประมาณเราสามารถตั้งจากตรงนี้ได้เลย ควรจะเกิน หนึ่งร้อย บาทเป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าต่อวันเนี่ยเขาก็จะใช้ปริมาณเงินที่เราระบุให้เนี่ยนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แต่ตลอดอายุการใช้งานเราต้องระบุจำนวนวันให้เขาด้วย ขั้นต่ำนะครับที่ Facebook อนุญาตให้ยิงได้นะครับนี่คือ หนึ่ง วันเนี่ยนะครับ โดยประมาณก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณตอนนี้ สามสิบห้า บาท เลือกงบประมาณแล้วเรากดถัดไปครับ หน้าที่ สอง จะเป็นเรื่องของชุดโฆษณาครับ เราก็สามารถที่จะมาตั้งชื่อชุดโฆษณาก็ได้นะครับ หรือใครไม่ตั้งแล้วแต่นะครับ ไม่ไม่ได้กำหนดเนาะ ไม่ได้ฟิกตรงนี้นะครับ หลักๆที่เราสนใจคือตรงนี้ฮะ กลุ่มเป้าหมายนะครับ เรากดเข้าไปแก้ไขตรงปากกาตรงนี้ฮะ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตำแหน่งนะครับ เบื้องต้นตรงนี้นะครับ เขาจะระบุประเทศเป็นประเทศไทยนะครับ ก็คือประเทศของเจ้าของ Facebook ที่เปิดบัญชีเข้ามานะ แต่เราสามารถยิงได้ก็ทั่วโลกนะครับ เรามาเลือกอายุก่อนก็ได้ครับ ยี่สิบแปด นะครับ เป็นต้นไปนะครับ จนถึงคนอายุสักเท่าไหร่ดี สี่สิบห้า อ่ะนะครับ ประมาณนี้เนาะ สี่สิบห้า นะครับ หลังจากนั้นเราไปเลือกแก้ไขพื้นที่ดูครับ ตรงนี้เนี่ยเรามาเปลี่ยนเป็นรหัสไปรษณีย์ก็ได้ครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ลองดูดีๆครับ ลงท้ายด้วย ที เอส นะครับ กดตกลงหลังจากเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายถูกเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ โอเคนะ ก็ทวนนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งเป็น หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ อายุ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีนะครับ ตรงนี้ฮะ หลักๆ คนรวมคนที่ตรงตามเกณฑ์ด้วย เรากดไปเพิ่มครับ ทีนี้เรายิงขายปลีกนะครับ เราก็มาดูตรงความสนใจนะ ที่เลือกดูตรงนี้นะครับ Facebook จะจัดหมวดหมู่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือมีกลุ่มความสนใจก็คือ Facebook จะคิดว่านะครับ คนพวกนี้น่าจะสนใจนะ โดยดูจากพฤติกรรมที่เขาไปกดไลค์เพจ ไปคอมเมนต์เพจต่างๆนะครับ เช่น วันนี้โค้ชวีไปกดไลค์เพจ Starbucks นะครับ Facebook อาจจะเข้าใจว่าโค้ชวีเนี่ยชอบทานกาแฟนั่นเองนะครับ อย่างที่สองครับ ข้อมูลประชากรคือ อ่ากรณีที่เราเนี่ยกรอกข้อมูลลงไปใน Facebook นะไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับ อายุนะครับ ที่อยู่อาชีพนะครับ ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ที่ระบุลงไปใน Facebook ก็คือข้อมูลประชากรที่เรากรอกเข้าไปนะครับ อย่างที่สามครับ พฤติกรรมนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะครับบน Facebook ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คอินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นเจ้าของเพจต่างๆนะครับ สำหรับคนที่มี keyword แล้วในใจนะครับ อยากจะค้นหาคำที่ตรงตามความต้องการก็สามารถที่จะกดตรงปุ่มค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ เช่น สมมุติโค้ชวีขายปลีกกาแฟนะครับ โค้ชวีอาจจะพิมพ์คำว่ากาแฟก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เลือกตรงนี้ฮะ เวลาเราจะเลือกเนาะ กลุ่มเป้าหมายให้เลือกกดบวกตรงนี้นะครับ แปลว่าเราเลือกแล้วนะครับ มีอะไรอีกที่โค้ชวีอยากจะเลือกนะครับ เห็นไหม พอเลือกมาหนึ่งกลุ่มนะครับ เขาก็จะมีกลุ่มที่แนะนำมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหม คำแนะนำที่เกี่ยวข้องกับ keyword ที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้เราพิมพ์กาแฟใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้น เอ่อ ร้านกาแฟ ขึ้น Starbucks ขึ้น เอสเปรสโซ่ อะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ ถ้าโค้ชวีขายกาแฟนะ คนที่สนใจ เอสเปรสโซ่ ก็มีโอกาสที่จะมาซื้อกาแฟกับโค้ชวีใช่ไหม คาปูชิโน่นะฮะ ลาเต้ iced coffee อะไรพวกนี้นะฮะ โดยปกติตรงนี้เราจะเลือกให้มัน relate กันนะครับ ก็คือเหมือน เหมือนคล้ายใกล้เคียงกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าคนกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่มที่สนใจในเรื่องเดียวกัน เวลาที่เราวัดผลประสิทธิภาพของ ad ของเราเนี่ย เราจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค กลุ่มนี้เนี่ยมีความนะฮะ สนใจ ad โฆษณาของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สมมติอยากได้แค่นี้โค้ชวีก็กดเครื่องหมายถูกมุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราสามารถเลือกได้ด้วยนะ คนที่ไม่ตรงตามเกณฑ์นะครับ เราก็จะเว้นไว้นะฮะ ไม่นำส่งคนพวกนี้ มีคนกลุ่มไหนบ้าง อันนี้เราต้องพิมพ์นะครับ เช่น อ่ะ สมมติ อ่ะการพนันเนี่ยนะครับพวกการพนันออนไลน์นะครับ พวกอ่าเล่นการพนันเนี่ยนะครับ อ่าการพนันกีฬาเนี่ยนะครับ นักเล่นเกมคอนโซลเนี่ยโค้ชวีก็จะเลือกไว้กลุ่มหลักๆประมาณนี้ฮะโค้ชวีก็กดถูกเครื่องหมาย บนนะครับอ่ะ ต่อมาครับเรามาดูครับว่ากลุ่มเป้าหมายนะฮะของเราที่จะซื้อกาแฟเนี่ยต้องมาวิเคราะห์ครับว่าจริงๆคนที่กินกาแฟเนี่ย กินทั้งผู้หญิงและผู้ชายหรือไม่นะฮะจริงๆต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยก็กินทั้งหมดเลยนะทั้งผู้หญิงผู้ชายเราก็เลือกทั้งหมดได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ จากนั้นภาษาครับให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการ คนที่เข้าใจภาษาที่เราจะเลือกนะครับถ้ายิงในไทยนะครับเราอาจจะเลือกภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้นะครับเพื่อจะคัดกรองนะคนที่เข้าใจภาษาไทยนะครับเพื่อที่จะได้มาพูดคุยกับเราถ้าเราเลือกทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะเจอชาวต่างชาตินะที่อยู่ในไทยนะครับแล้วเขาเห็นแอดโฆษณาเพราะว่ามี ความสนใจในเรื่องที่เราระบุลงไปเนาะนะครับก็ทักเข้ามาแล้วอาจจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนั่นเองนะฮะโอเค ขั้นตอนนี้นะก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราเลือกตำแหน่งที่ตั้งนะครับเลือกคนที่สนใจ นะครับคนที่ตรงตามเกณฑ์คนที่ไม่ตรงตามเกณฑ์นะครับอายุเพศแล้วก็ภาษาเรียบร้อยแล้วเรากด back กลับไปหนึ่งทีนะครับตำแหน่งการจัดวางโค้ชวีเลือกการจัดวางแบบ Advantage เลยก็คือแล้วแต่ Facebook จะแนะนำให้เลยส่วนใหญ่เขาจะ ดูจากโพสต์ของเราแล้วก็ แนะนำให้เลยครับว่าโพสต์ของเราเนี่ยเหมาะกับการนำส่งช่องทางไหนบ้างนะครับกดถัดไปครับ จากนั้นนะครับตรงนี้ นะครับให้เลือกเพจนะครับให้ถูกต้องนะครับกรณีที่หลายๆคนมีเพจเนาะนะครับก็เลือกให้ถูกต้องด้วย นะครับเลือกโพสต์ครับ อ่ะเราก็มาเลือกที่โพสต์กาแฟนะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการยิงแอดโฆษณาในมือถือเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นโพสต์ทั้งหมดที่เราโพสต์ลงไปในเพจนะครับเนื่องจากว่า มันจะมี pattern ที่รองรับกับการยิงแอดโฆษณาผ่านมือถือนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของ รูปภาพเดี่ยวนะครับหรือวิดีโอเอ่อโพสต์เดียวนะครับหรือวิดีโอเดียวนะครับในโพสต์นั้นนะครับถ้าเป็น ในโพสต์นั้นมีรูปภาพหลายภาพนะครับหรือวิดีโอมากกว่าหนึ่งนะครับมันก็จะไม่โชว์นะครับโพสต์บนนี้นั่นเองนะครับย้อนกลับไปหนึ่งทีครับจากนั้นชิ้นงานโฆษณาครับเราเลือกตรงนี้ฮะ ปกตินะครับเขาก็จะมีให้เลือกเป็น อ่าอันนี้เว็บไซต์เนาะ เราสามารถที่จะไม่เลือกเว็บไซต์ได้ครับก็กดเป็นคำว่าไม่มีเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ call to action นะครับหรือการกระตุ้นให้ดำเนินการเนี่ยให้เราเลือกเป็นส่งข้อความครับเขาก็จะมีปุ่มข้อความให้นะครับคราวนี้พอเลือกส่งข้อความแปลว่าเราต้อง edit ตรงนี้ครับ edit message template นะครับคือ template ข้อความหรือข้อความต้อนรับนะฮะในเบื้องต้นนะครับก็เราอาจจะต้องทักทายเขาหน่อยว่า สวัสดีครับคุณ เอ บี ซี อะไรเงี้ยก็ตามนะครับ สนใจสินค้ากาแฟ Room Coffee ของเรานะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษใดๆก็ตามนะครับ ก็เป็น greeting message ไปตรงนี้นะครับ ส่วนคำถามที่พบบ่อยนะครับ เราอาจจะมีนะฮะหรือไม่มีก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้ร้านค้านะฮะที่สนใจจะยิงแอดโฆษณานั่นเองนะครับอ่ะสมมติโค้ชวีบอกว่าไม่เอาคำถามที่พบบ่อยแล้วกันนะครับ ก็แปลว่ามีแค่ greeting message อย่างเดียวเลยนะแต่ greeting message ที่ดีก็อาจจะต้องนะครับมีการขอข้อมูลลูกค้านะครับให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับ ในการติดต่อกับลูกค้านะครับอ่ะ back กลับไปนะครับ ตรงนี้เทมเพลตข้อความเนี่ยนะมีผลสำคัญมาก ๆ เนื่องจากว่าจะทำหน้าที่เป็นแอดมินของเรานะครับที่คอยตอบคำถามครั้งแรกนะ greeting ทักทายลูกค้าครั้งแรกนะครับอ่ะย้อนกลับไปครับ จากนั้นมุมขวาล่างครับ กดกดตรวจสอบครับ นี่ก็จะเป็นหน้า summary ครับ หน้ารวมนะครับที่ก่อนจะยิงแอดแล้วนะฮะเขาก็จะสรุปให้ว่าตัวอย่างโฆษณานะฮะหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับเออมีกลุ่มเป้าหมายเราเลือกแบบไหนไว้นะครับ จากนั้นเราสามารถกดเผยแพร่ได้เลยครับ จากนั้นก็รอเวลาครับ โดยปกติแล้ว Facebook จะอยู่ระหว่างพิจารณาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยปกติแล้วประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่ยิงเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าจะถึงชั่วโมงนะครับสำหรับการยิงแอดแคมเปญแบบการมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ